คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย Lottery Plus ซื้อ Lottery Plus โหลดแอปนก Plus เรื่องจากเมลของคุณยูนา อันนี้เขาชอบด้วยนะชอบไปเกาหลี
ค่ะ ใช่
อ่าคำสมิดา
คำสมิดา
เจอผีที่เกาหลีเป็นยังไงเรื่องนี้
ใช่ค่ะ ค่ะเรื่องนี้นะคะมาจากคุณยูนาค่ะ
อืม
เอ่อเหตุการณ์ย้อนกลับไปประมาณสองถึงสามเดือนที่แล้ว
ทำไมเมื่อกี้ตอนเมาเสียงดังดังเล่าเรื่องผีเสียงมันเบาอ่ะเบาอ่ะ เอาเสียงเหมือนเมาเมื่อกี้ดิ
โอเคค่ะได้
เออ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 
ค่ะเรื่องจากเมลนะคะ
อืม
ย้อนกลับไปประมาณสองถึงสามเดือนที่แล้วค่ะเออคุณยูนาเนี่ยได้มีโอกาสไปทำงานที่ประเทศเกาหลีเพราะว่าพี่สาวเนี่ยเขาฝากฝังกับเพื่อนไว้นะคะเป็นร้านนวดทั่วไปนวดแผนไทยเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ทีนี้เอ่อคุณยูนาเขาก็แบบไปทำงานเนาะในร้านเนี่ยประกอบไปด้วยพนักงานห้าคนมีคุณยูนามีคุณเจนนี่ซึ่งเป็นเพื่อนกับพี่สาวนะคะแล้วก็คุณแนนคุณหมวยคุณหนู
อืม อืม
เป็นพนักงานห้าคน
อืม
ทีนี้คุณยูนาเขาก็บอกว่าเขาอะสนิทกับคุณเจนนี่ด้วยความเป็นเพื่อนของพี่สาวแหละ
อืม
เอ่อแต่อีกสามคนอ่ะเขาเขาก็ไม่ค่อยได้คุยนะคะแบบว่าเขาก็จะอยู่ด้วยกันสามคนอะไรเงี้ย เอ่อคุณยูนาบอกว่าคุณเจนนี่อ่ะมีนิสัยเฮฮา friendly หน้าตาสวยเลยแหละแล้วก็มีแฟนเป็นคนเกาหลี
ครับ
พี่เจนนี่ก็จะคอยสอนงานคุณยูนาว่าอันนี้ทำยังไงอะไรอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยก็จะคอยบอก
อืม
จนวันเวลาผ่านไปคุณยูนาเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีเลยแหละมีลูกค้าเริ่มมีทิปบ้างอะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ย คุณยูนาเขาบอกว่าเขาเริ่มสังเกตคุณเจนนี่จากผู้หญิงสดใสร่าเริง
อืม
เปลี่ยนเป็นไม่ค่อยพูด
อืม
ดูเหมือนคนอดหลับอดนอน
ครับ
แต่เขาบอกว่ามันก็ไม่ได้แปลกอะไรพี่เจนนี่อาจจะเหนื่อยจากการทำงานเพราะว่าก็ยังคุยกันตามปกติอะนะคะ
อืมอืม
ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งคุณยูนาบอกว่าเขาอะอยากปรึกษาคุณเจนนี่เพราะว่าเขาเหนื่อยล้ากับการที่จะต้องเดินทางกลับบ้านเพราะว่าร้านกับบ้านอะมัน
อืม
ร้านกับที่พักอะนะคะมันค่อนข้างมีระยะทางที่ไกล
อืม
เขาอยากจะมาปรึกษาว่ามีที่นอนมีห้องพักแถวร้านไหมอะไรเงี้ยราคาเท่าไหร่
อืม
ปรากฏว่าคุณเจนนี่บอกว่าไม่ต้องไปเช่าหรือไปที่ไหนก็มานอนที่ร้านนี่แหละ
อ่า เออ
แต่ว่าอยู่ชั้นสี่นะห้องพักพนักงานน่ะ คุณเจนนี่ก็พาคุณยูนาขึ้นไปดูอะนะคะปรากฏว่ามันก็เป็นห้องพักส่วนตัวห้องพัก พนักงานทั่วไปแต่ว่า ก่อนที่จะไปถึงอะค่ะด้วยความที่ห้องพักมันอยู่ในสุดของชั้นสี่อะมันต้องเดินผ่านแบบ ห้องนวดที่มันซอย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 แล้วมีผ้าม่านกั้นนะคะ
อืม
ต้องเดินผ่านห้องนี้ไปพวกพวกห้องนี้ไปก่อนทั้งซ้ายทั้งขวาเลย คุณยูนาเขาบอกเขาไม่มีปัญหาอะไรเขานอนได้
อืม
ทีนี้คุณเจนนี่ก็บอกอ่ะถ้านอนได้ก็เดี๋ยวถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ย้ายเข้ามาเลยเดี๋ยวเขา คุยให้อะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้เวลาก็ผ่านไปคุณยูนาก็ทำงานตามปกติอะนะคะ
อืม
จนย้ายเข้ามานอนที่ร้านเนี่ยแหละเขาบอกว่ามีอยู่คืนหนึ่งคุณยูนาก็นอนปกติ
ครับ
แต่ว่ารู้ตัวอีกทีตื่นอีกทีคือผ้าห่มเขาอะมันเหมือนโดนดึง
อา
เขาก็เลยแบบเออลืมตาแล้วก็ดึงผ้าห่มกลับมาที่เดิมห่มไว้เหมือนเดิม
อืม
แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนแบบว่าตื่นแล้วมันตื่นง่ายอ่ะเขาก็เลยเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์เพื่อที่จะมาดูว่ากี่โมงแล้วอะไรเงี้ยปรากฏว่าหน้าจอมันขึ้นว่าตีหนึ่งสี่สิบห้า
อืม อืม
เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรกำลังจะนอนต่อแต่สายตาเจ้ากรรมดันบังคับให้เขาหันไปดูตรงมุมห้อง
อา
ปรากฏภาพที่เขาเห็นคือคุณเจนนี่นั่งกอดเข่าก้มหน้าอยู่แล้วก็โยกไปโยกมาโยกซ้ายโยกขวาอะไรอย่างเงี้ย
อา อา อา
เขาก็ตกใจเนาะแต่จังหวะนั้นน่ะ
ครับ
คุณยูนาบอกว่าขนหัวมันลุกมันตั้งไปทั้งตัวเลย
อา
แล้วเขาก็เรียกว่าพี่เจนนี่ปรากฏว่าพอเขาเรียกเสร็จปุ๊บคุณเจนนี่หยุดแบบหยุดโยกเยกอะ
อืม
แล้วก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองเขา
อืม
แล้วก็ยิ้มแล้วก็ลุก
ครับ
พอลุกเสร็จปุ๊บคุณเจนนี่วิ่งกระโดดลงตึกไปเลยต่อหน้าต่อตาคุณยูนาเลย
อืม อืม
คุณยูนาบอกว่าตอนนั้นน่ะเขาเบาไปทั้งตัวแล้วเขาก็กรี๊ดกรี๊ดสุดเสียงเลยนะคะ
อา
ปรากฏว่ากรี๊ดเสร็จปุ๊บสะดุ้งขึ้นเฮือกขึ้นมาปรากฏเขาฝัน
อืม
ตื่นมาด้วยท่าทางที่แบบเหงื่อโชกเต็มหน้าเต็มตัวไปหมดเลยตัวสั่นไปหมดเลยแล้วเขาก็พยายามข่มตานอนข่มตานอนแล้วก็แบบเลิกคิดเลิกคิดเลิกคิด
อืม
แต่เขาก็ไม่ได้บอกใครนะคะพี่แจ็คเขาก็
ครับ
ตื่นขึ้นมาทำงานตามปกติแต่เขาเริ่มสังเกตคุณเจนนี่มากขึ้น
อืม
คุณเจนนี่มีท่าทางที่แบบอดหลับอดนอนมากขึ้นโทรมมากขึ้นว่าง่ายข้าวปลาก็ไม่ค่อยกิน
ครับ อืม
ไม่ค่อยพูดกับเขาแต่ก็ยังทำงานหน้าที่ของตัวเองได้ดีอยู่
อืม
ทีนี้เขาก็บอกเขาคุณยูนาก็บอกว่าเขาก็ไม่ไม่ได้เอาเรื่องนี้ไปพูดกับใครแม้กระทั่งพี่สาวเขานะคะจนวันเวลาก็ผ่านมาอีกมีอยู่วันหนึ่งคืนคืนหนึ่งอะนะคะเขาก็เดินขึ้นไปที่ห้องพักตามปกติและอย่างที่เนยบอกตอนแรกคือมันจะต้องเดินผ่านในห้องนวดที่ซอยซอยที่มีผ้าม่านกันอะนะคะ
ครับ อืม ครับ
คุณยูนาบอกว่าเขาสาบานเลยเขาไม่ได้เบลอไม่ได้มึนไม่ได้ตาฝาดทุกครั้งที่เขาเดินผ่านห้องนวดพวกเนี้ยทั้งซ้ายทั้งขวาเขาเห็นเป็นผู้หญิงยืนอยู่ทุกห้องนวด
อืม
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยแต่เขาไม่ได้หันไปมองนะคะแต่ห่างตามันเห็น
อืม อืม
แล้วเขาก็รีบรีบเดินไวๆแล้วก็เดินเข้าห้องตัวเองแล้วก็ปิดประตูปิดหน้าต่าง
อืม
ล็อกปิดผ้าม่านอะไรแบบไม่ไม่เห็นภายนอกเลย
ครับ
เขาก็อาบน้ำนู่นนี่นั่นตามปกติแล้วก็ถึงเวลานอน
อืม
ทีนี้พอถึงเวลานอนเขาก็ภาพที่มันฝันเมื่อคืนก่อนอ่ะมันยังอยู่ในหัวเขาแต่เขาก็พยายามแบบว่าเอออย่าไปคิดข่มตานอนข่มใจนอนปรากฏตอนดึกเอาอีกแล้วค่ะคุณยูนาบอกว่าผ้าห่มโดนดึงอีกแล้ว
ครับ อืม
เขาตื่นตอนนั้นเลยแต่ยังไม่ได้ลืมตาเขาก็
อืม
เอื้อมมือไปดึงผ้าห่มกลับมาไว้ที่เดิม
อืม
แต่ด้วยความที่มันไม่นอนอะเนาะเขาก็เลยค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบมือถือแล้วก็เหล่ตามองจังหวะที่เขากำลังจะพลิกอะในหัวมันคิดว่าอย่านะอย่าตีหนึ่งสี่สิบห้านะ
อืม อืม
เขาเปิดมือถือปุ๊บ
ปั๊บ
ตีหนึ่งสี่สิบห้า
เป๊ะ
แล้วเขาก็คิดในใจอีกว่าอย่านะมุมห้องอะ
อืม
อย่ามีอะไรนะ
อืม
เขาก็กล้าแบบใจดีสู้เสือเลยหันไปปุ๊บ
ปั๊บ
เหมือนเดิมเห็นคุณเจนนี่กอดเข่าก้มหน้าเหมือนเดิม
เป๊ะ อาอา อา
ทำตัวโยกเยกเหมือนเดิมทุกอย่าง
ครับ
ทีเนี้ยแต่เขามีความกล้ามากขึ้นเขาก็เลยพี่เจนนี่พี่เจนนี่หยุดโยกไปโยกมาแล้วก็ค่อยๆเงยหน้ามองเขา
อืม ๆ
แล้วก็ลุกเหมือนเดิมแล้วก็ค่อยๆเดินเข้ามาหาเขา
ครับ
เอ่อท่าทางของพี่เจนนี่อ่ะมีท่าทางที่แบบยิ้มไปด้วยหัวเราะไปด้วยสลับกับแบบเหมือนร้องให้ช่วยด้วย
อืม อืม
สลับอยู่อย่างนี้สลับไปสลับมาจนกระทั่งคุณเจนนี่กำลังจะเดินเข้ามาถึงคุณยูนาค่ะปรากฏว่าคุณยูนาบอกว่าร่างพี่เจนนี่เหมือนโดนอะไรดึงแล้วก็ล่วงลงไป
ครับ อา
ที่หน้าต่างเหมือนเดิม
อา
คุณยูนาเขาบอกเขาก็กรี๊ดแล้วเขาก็ตื่นขึ้นมาปรากฏว่าเขาก็ฝันเหมือนเดิม
อืม
แต่มันเป็นฝันที่เหมือนจริงแล้วมันก็เริ่มใกล้ตัวเขามากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เขาก็คิดกับตัวเองพูดกับตัวเองว่าไม่ได้แล้ววันนี้ต้องบอกพี่ต้องต้องเตือนพี่เจนนี่มันเป็นคนไทยอะเนาะมันฝันไม่ดีมันต้องเกิดลางอะไรแน่
อืม อืม
วันนี้ต้องบอกพี่เจนนี่ให้ได้แล้วก็จะเล่าเรื่องให้พี่สาวฟัง
ครับ
ปรากฏพอตื่นเช้ามาทำงานตามปกติอะค่ะ <coughs> คุณยูนาเขาบอกเขายังไม่ทันได้เตือนคุณเจนนี่เลย
อืม
อาการคุณเจนนี่ก็แบบมันไม่ใช่เวลาที่ต้องพูดเรื่องเนี้ยหรือเตือนอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
คุณเจนนี่อ้วกทั้งวันรับลูกค้าไม่ได้
ครับ
ไม่มีแรงข้าวปลาไม่กินเขาก็เลยตัดสินใจโทรหาพี่สาวเขาแล้วก็บอกว่า
อืม อืม ๆ
มาดูเพื่อนหน่อยหรือไม่ก็พาเพื่อนไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็บอกอาการคุณเจนนี่ให้พี่สาวเขาฟังอะเนาะพอพี่สาวคุณยูนามาถึงที่ร้านก็พาคุณเจนนี่ไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอตกเย็นก็เอ่อพากลับมาที่ร้านแล้วก็คุยกันว่าเดี๋ยววันเนี้ยพี่สาวคุณยูนากับคุณยูนาจะนอนเฝ้านอนในห้องเดียวกับคุณเจนนี่ทีนี้พอตกดึกอะค่ะก็นอนด้วยกันสามคน
อาๆ อืม
ก็เช็ดตัวหาข้าวหาปลามาให้คุณเจนนี่กินพอคุณยูนาหลับไปได้สักพักค่ะ
อืม
เขาก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะว่าพี่สาวเขาอะกรี๊ดเหมือนคนบ้าเลยแล้วก็
อืม
มองไปที่พี่สาวเขาคือมีท่าทางแบบกรี๊ดพูดจาไม่รู้เรื่อง
ครับ
ดึงหัวตัวเองตบหัวตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออคุณยูนาก็บอกเป็นอะไรใจเย็นๆใจเย็นๆพี่สาวเขาพูดอยู่คำเดียวคือเจนนี่เจนนี่เจนนี่
อืม
คุณยูนาก็เลยหันไปมองที่เตียงปรากฏว่าที่เตียงไม่มีพี่เจนนี่แต่ห้องอะเต็มไปด้วยเศษกระจกตรงหน้าต่างแตกหมดเลยเขาก็เลยเดินมาดูปรากฏว่าคุณเจนนี่กระโดดตึกลงไปนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้น
ครับ อื ม อืม
คุณยูนาบอกตอนนั้นเขา ทำอะไรไม่ถูกแต่เขาก็พยายามประคองสติเพราะคนที่สติแตกไปแล้วอ่ะคือพี่สาวเขา
ครับ
คุณยูนาก็เลยโทรหาแฟนของคุณเจนนี่โทรประสานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แฟนเขาก็บอกโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปให้ไวที่สุดเลยแล้วเขาก็ไปดูอาการพี่สาวเขาปรากฏว่าพี่สาวเขาอะดูแบบ เป็นคนเหมือนโทษนะคะเหมือนคนบ้าเหมือนคนพูดไม่รู้เรื่องไม่รู้ไปเห็นอะไรมาก่อนหน้านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เลยเออใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวรอเคลียร์ทุกอย่าง ปรากฏว่าเหตุการณ์ตรงนั้นอะค่ะก็เออแฟนคุณเจนนี่ที่เป็นคนเกาหลีเขาก็จัดการเคลียร์อะไรทุกอย่างอะนะคะเช้าวันต่อมาร้านก็ถูกปิดพนักงานทุกคนก็หยุด
อืม
เอ่อคุณยูนาก็ดูแลพี่สาวเขาที่ที่พักอะนะคะ
ครับ
แล้วก็เอ่อเริ่มมีสติมากขึ้นจนกระทั่งแฟนของคุณเจนนี่อะโทรมาบอกว่าให้ไปช่วยเก็บของห้องคุณเจนนี่หน่อย
อืม
เขาก็เขาคุณยูนากับพี่สาวเนี่ยก็อาสาแบบเออเดี๋ยวเก็บให้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจัดการให้จัดการเรื่องอื่นๆไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้พอกลับไปที่ห้องคุณเจนนี่ค่ะทั้งสองคนก็แบบช่วยกันเก็บของใส่กล่องดึงผ้าปูที่นอนดึงปลอกหมอนอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าตอนที่ เปิดผ้าปูที่นอนมันจะเจอกับเอ่อแผ่นรองนอนใช่ไหมคะ
อืม
เขาก็กำลังจะพับปรากฏว่าใต้นั้นอะค่ะ มันเต็มไปด้วยเศษผม
เฮ้ย
เศษเล็บ
อืม
ผ้าห่อตุ๊กตาอะไรเงี้ยเต็มเตียงไปหมดเลย
เฮ้ย อืม
ด้วยความที่คนไทยอะเนาะมันรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไร
ใช่
พี่สาวเขากับคุณยูนาก็แบบเก็บไอ้ของพวกเนี้ยไว้แล้วก็กะจะเอาไปทำร้ายไปเผาอะไรเนี่ยแหละ
อืม
แล้วก็มานั่งคุยกันว่า สรุปแล้วเนี่ยมันคืออะไรวะเจนนี่มันโดนอะไร
อืม
ใครทำอะไรมันหรือมันทำอะไรใครไม่มีใครรู้เรื่องนี้ได้เลย
อืม
เพราะทุกอย่างมันถูกตายไปพร้อมกับคุณเจนนี่แล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
คุณยูนาก็บอกว่าเรื่องทั้งหมดมันก็มีประมาณนี้แต่หลังจากนั้นน่ะ
อืม
เขาก็ไม่รับรู้ถึงร้าน นั้นอีกเลยไม่รับรู้ถึง
อืม
แฟนคุณเจนนี่หรือเพื่อนร่วมงานคุณเจนนี่อีกเลยคือทุกอย่างมันถูกตายถูกหายไปพร้อมกับตัวพี่เจนนี่หมดแล้ว
อืม
โดยเฉพาะพี่สาวเขาก็ไม่ได้รับรู้อะไรจากเพื่อนของเขาคนนี้อีกเลยค่ะ
อืม
เรื่องก็มีประมาณนี้
เออผีเกาหลีน่ากลัวนะ
น่ากลัวมากเลยอะ
ผีเกาหลีอ่ะคือวันก่อนไปถ่ายรายการ การ์ตูนผีเล่มระบาด
ค่ะ
คุณทันเดอร์มาเล่าเรื่อง ที่เกาหลีโคตรน่ากลัว
อืม ค่ะ
เออมันเป็น อ่าวิธีการการละเล่นของเขาอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งมันคล้ายๆซ่อนแอบเราแต่ของเขาล้ำกว่าเยอะ
ใช่ใช่ ค่ะ
คือแบบโห เออแค่ฟังดูก็น่ากลัวแล้วอ่ะอันนี้ยังเล่าไม่ได้นะเพราะว่าเพิ่งถ่ายไปยังไม่ได้ออกอากาศ
ค่ะ ค่ะ
นะครับติดตามรายการการ์ตูนผีเล่มระบาดได้
ใช่แล้ว
ทุกวันเสาร์ กี่โมงวะ
ทุกวันเสาร์
ใครทราบว่า การ์ตูนผีเล่มระบาดที่ออกอากาศทางช่อง Workpoint อ่ะ
ค่ะ
ออกอากาศกี่โมง <laughs> คือไปถ่ายแต่ไม่รู้เวลาออกอากาศ
<laughs> พี่ถ่ายงานเยอะ
เพราะตอนแรกเขาออกทาง YouTube ก่อน
ห้าทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มครึ่งเอ
ค่ะ
อห้าทุ่มครึ่งนะ
ใช่ค่ะ
นะครับทางช่อง Workpoint
ค่ะ
ยี่สิบสาม
ใช่แล้ว
เออคุณทันเดอร์มาเล่าอ้าวตกลงนี้เขาบอกทุกวันเสาร์สี่ทุ่ม อันนี้ห้าทุ่ม เอาไงเอาให้ดีขิง ห้าทุ่มครึ่งอ๋อโอเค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  เขาเขาเปลี่ยนเวลา
ค่ะ
เปลี่ยนเวลานะครับเป็นห้าทุ่มครึ่ง
ค่ะ
เออ
ประมาณนี้เรื่องจากเมล
รายการผีเล่มระบาดคือการ์ตูนผีเล่มระบาด
ค่ะ
ผีเกาหลีน่ากลัวมากเรื่องนี้ก็ก็น่ากลัว
น่ากลัว น่ากลัวน่ากลัวแต่ผีเกาหลีชอบหลอกแบบนี้นะ
เออ อืม
หนูแถมอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมเคยฟังมาจาก
เอาดิ เคยโดนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ชอบไปเกาหลีบ่อย
เออแต่หนู
ภาวนาแบบไอ้เนยต้องต้องทีว่าสักทีไหม
ไม่ไม่ เป็นเป็นพี่ที่เป็นแอร์ค่ะพอเป็นแอร์เนี่ยเขาจะเวลาไปประเทศไหนเขาจะเลือกที่นอนไม่ได้ใช่ไหมพี่เขาจะเลือกโรงแรมไม่ได้
เออเออเออ อืมใช่ ใช่
พี่คนเนี้ยรุ่นพี่หนูเนี่ยเขาเป็นแอร์เขาก็ไปเกาหลีเนี่ยแหละแล้วเขาได้ห้องนอนกับ mate เขา
อืม
เขาอะเป็นคนแบบเหนื่อยขี้เกียจชอบนอนอยู่ที่ห้องแต่ mate เขาอะชอบไปช้อปปิ้งนู่นนี่นั่น
อืม ครับ
mate เขาก็บอกเอองั้นเดี๋ยวกูไปช้อปปิ้งก่อนนะอะไรเงี้ยพี่รุ่นพี่เหนื่อยอะเขาก็นอนอยู่
อืม
แต่เขาอะนอนไม่ได้หลับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่เขารู้สึกว่ามีคนอะเปิดประตูห้องเข้ามาเขาก็นึกว่าเป็น
อืม
mate เขา
อืม
เขาก็เลยแบบ พูดทั้งทงที่เขายังหลับตาอยู่เขาบอกเออกลับมาแล้วเหรอกลับมาไวจังวะแต่มันไม่มีเสียงตอบกลับมา
อืม อืม
ปรากฏว่าเขาอะ ลุกแล้วเขาก็ลืมตาปรากฏว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่
อืม
ยืนอยู่ในห้องน้ำ
อืม
แล้วพี่นึกภาพตามนะพอกระพริบตาทีหนึ่งอะ มันก็เคลื่อนมาหน้าทีวี
กระพริบตาแค่กระพริบตานะ
แค่กระพริบตากระพริบตา
เออวาร์ปเลยเหรอวาร์ปตามกระพริบตาเหรออุ้ย
ใช่ กระพริบตาทีหนึ่งมายืนอยู่ปลายเท้า
อ๋อ
กระพริบตาทีหนึ่งมายืนอยู่หน้าเตียง
อ๋อ
แล้วเขาบอกเขาเหมือนโดนตกอยู่ในภวังค์อะตัวแข็งทำอะไรไม่ได้นอกจากกระพริบตา
อ๋อ
กระพริบตาครั้งสุดท้ายคือผู้หญิงคนนั้นอะก้มหน้ามองเขาอย่างเงี้ย
อุ้ยมาประจันหน้าเลยเหรออู้
ใช่แล้วเขาบอกว่าเขาภาพตัดไปเลยรู้ตัวอีกทีคือเพื่อนเขาจริงๆอะเข้ามาในห้องแล้วแบบมึงเป็นไรมึงเป็นไรอะไรเงี้ย
ครับ อุ้ยตาย
ที่เกาหลี
เออ
อันนี้เรื่องสั้น
ถึงบอกว่าผีเกาหลีอ่ะจริงๆน่ากลัวนะ
ๆน่ากลัวน่ากลัว
เออด้วย การแต่งตัว หรือวิธีการของเขาก็จะล้ำๆหน่อย
อืมใช่
เอออันนี้มาตามกระพริบตา
ใช่ใช่น่ากลัวผีญี่ปุ่นก็น่ากลัว
เออ พอๆกันอะผีไทยก็ไม่เบาเหมือนกัน
น่ากลัว ค่ะ
เออไปเกาหลีบ่อยๆก็ คิดดิคิดดิว่าขอให้เนยเจอขอให้เนยเจอเนยอยากมีเรื่องเล่า
<laughs> ไม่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 
เพราะว่าเนยเล่าเรื่องจากเมลเนยชอบเอาเรื่อง ไม่อยากเอาเรื่องคนอื่นมาเล่าอยากเอาเรื่องของตัวเองมาเล่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่
อ่านี่ก็ไปเกาหลีบ่อยเป็นเป็นอะไรกับเกาหลีวะ
ไปญี่ปุ่น หนูชอบ
อืม
หนูชอบไม่รู้ว่าหนูชอบเกาหลี
ชอบชอบเมืองไหนของเกาหลีที่สุด
ชอบโซลแหละเอ้ยแต่ว่าล่าสุดที่ไปเกาหลีไปปูซานมา
อ่า
ดีอ่ะ
เกาหลีกับญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
<laughs> ก็ไปญี่ปุ่นแล้วก็จบ เออ
ญี่ปุ่น มันคล้ายๆกันค่ะแต่ว่าถ้าเอาความสะดวกสบายเอาความแบบน่ารักอ่ะ
เออ เออ อืม
ญี่ปุ่น
อืม
ก็ที่ไปล่าสุดมาอุ้ยหนูอยากไปอีก
อืม
อยากไปอีก ชอบ
ไปอีกแล้วเหรอจะไปอีกแล้วเหรอ
<laughs> อยากไปอีก
อ่าไปเที่ยวก็ก็มีความสุขแหละ
ใช่
ทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่นเอาจริงๆก็เขาอยู่ใกล้ๆกัน
ค่ะใช่
บินก็เท่ากัน
ใช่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 
ใช่ไหม ถ้าจากญี่ปุ่นมาเกาหลีถ้าบินก็จริงๆก็ชั่วโมงเดียวมั้ง
น่าจะสอง
สองชั่วโมงฮะเอ
ใช่น่าจะประมาณสอง
อ นะฮะ
ชอบน่ารัก
อ่ะนั่นคือเรื่องจากเมลที่ส่งเข้ามาที่ the ghost radio thailand at gmail dot com นะฮะคุณยูนาเจอผีที่เกาหลี
ค่ะ ใช่แล้ว
อย่างที่บอกก็เผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆก็เนี่ย พิมพ์มาเป็นเมลแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันหลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย ลอตเตอรี่ Plus ซื้อลอตเตอรี่ Plus โหลดแอปนก Plus